แม่ค้าออนไลน์ทุกวันนี้นะคะ เกิดขึ้นเยอะมากๆเลย และเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามีทั้งคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ล้มเหลวจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ อย่าต้องบอกแบบนี้นะคะว่าจุดเริ่มต้นของคน2กลุ่มนี้มีเหมือนกันนั่นก็คือ อยากรวย อยากขายได้ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ และคน2กลุ่มนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง จะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ แต่ทำไมจุดเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ปลายทางไม่เหมือนกัน คนนึงสำเร็จแต่อีกคนนึงไม่สำเร็จนะคะ มันมีความต่างอยู่ตรงนี้ ความแตกต่างของคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ได้อยู่ที่วิธีการลงมือทำนะคะ แต่อยู่ที่วิธีการคิดของเขาทั้งสองกลุ่มนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คนกลุ่มนี้ก็คืออยากได้ อยากขายได้ อยากรวย อยากพลิกชีวิตจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์ แต่ก็คือยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ เมื่อไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง แล้วก็คิดไปไกล คิดไปก่อนเลยว่าเฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก มันยาก ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่ประสบความสำเร็จหรอก ฉันคงทำแบบคนนั้นคนนี้ไม่ได้หรอกนะคะ และสุดท้ายเมื่อคุณใส่ความคิดเข้าไปในหัวของคุณแบบนี้แล้วนะคะ แล้วมันก็จะทำให้วิธีการต่างๆ มันจะหยุดชะงักเลย คุณก็จะหยุดลงมือทำ ไม่อยากที่จะลงมือทำ ไม่อยากที่จะขวนขวายหาความรู้ที่จะเอามาทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ สุดท้ายคุณก็เลิกขาย คุณก็กลายเป็นแม่ค้าที่ไม่ประสบความสำเร็จในการขายออนไลน์ ล้มเหลวในสิ่งที่คุณตั้งใจว่าคุณอยากจะพลิกชีวิตนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่ประสบความสำเร็จกับการเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็มีจุดเริ่มต้นเหมือนกันนั่นก็คือ อยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากที่จะรวยจากการเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ และก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำยังไงนะคะ แต่เขากลับตั้งคำถามกับตัวเองว่า เฮ้ย ฉันจะสามารถหาวิธีการเรียนรู้ที่จะทำให้ฉันขายได้ ที่จะทำให้ฉันประสบความสำเร็จกับการเป็นแม่ค้าออนไลน์ได้ยังไงนะคะ เมื่อเขาตั้งคำถามกับตัวเองแล้วนะคะ เขาก็เอาสิ่งนั้นนะคะ เป็นหนึ่งในงานที่เขาจะต้องทำในแต่ละวัน เป็นหนึ่งในงานที่เขาจะต้องรับผิดชอบทำมันทุกๆวันนะคะ ซึ่งหนึ่งในงานที่ทำนั้นก็คือการที่เขาจะไปหาวิธีการให้เขาขายได้ก็คือการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้จากช่องทางไหนบ้างที่จะสามารถเรียนรู้ได้นะคะ Google YouTube แฟนเพจของโค้ชต่างๆนะคะ เขาก็เอาตรงนี้ค่ะ เป็นหนึ่งในงานที่เขาจะต้องทำในทุกๆวันนะคะ เมื่อเขาเรียนรู้แล้วเขาก็เอามาลงมือทำนะคะ ทำในทุกๆวันค่อยๆทำค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะคะ ถึงวันนี้เราจะทำได้ไม่ดี ถึงวันนี้เราอาจจะทำได้ไม่เก่งนะคะ แต่แน่นอนว่าถ้าเขาได้ฝึกฝนได้ลงมือทำในทุกๆวันนะคะ ความเก่งก็จะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นนะคะ เพราะว่าการลงมือทำจะทำให้เรามีประสบการณ์ และประสบการณ์จะทำให้เราเก่งขึ้น และทำให้เราขายได้ทำให้เราประสบความสำเร็จกับการเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เพราะเหตุนี้จึงทำให้ปลายทางของคนสำเร็จเขาสำเร็จดังใจที่เขาตั้งไว้